คลิปนี้จะเป็นการปล้นฉายาทีมในตำนานนะครับของเกม PUBG Mobile ที่ patch ปัจจุบันเขา collab กับทาง Dragon Ball นะครับจะมีฉายานี้ขึ้นมานะครับผม
เต็มที่เลย
ส่วนใครที่อยากทำฉายานี้เราต้องมาเล่นโหมดอีเวนต์ Dragon Ball ให้ชนะ เจ็ด เกม แล้วก็ต้องมาเล่นด่านอีรังเกลนะครับผมเพื่อที่จะมาวางรูปปั้นเพื่อที่เราจะได้ฉายานะแต่ทีมผมนี่เล่นแค่เกมเดียวแล้วก็ได้รับฉายามาโดยบังเอิญนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้นก็รอรับชมในคลิปแล้วกันนะ
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนินไกลป๊อประวังไฟป๊อประวังไฟ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันหนีเหรอ
หมดหมดหมด
หมดทีหมดที
ไม่เห็นเจอแหละคนที่แบบทำภารกิจไอ อะไรวะ ไอทีมทีมอะไรฉายา สามเล็กกลางวันเนี่ยนึกว่าจะเจอ
ฉายาลาก็ฉายฉายาลาก็บอลนะ
เออ
มันยากอยู่นะแต่ตรงนั้นนะ
โอ้โหแม่งลูกกระสุนหมด
จะเกิดใหม่นะครับ
ลูกกระสุนหมด
เฮ้ย เนี่ยแหละด่านนี้แหละที่มันทำดราก้อนบอลน่ะ
โอ้โห กระสุนหมดเฮ้ยมันชุบกัน
เฮ้ยนี่ไง
ชุบกัน
ป๊อป
มีคนได้ดราก้อนบอลว่ะ
เนี่ย เนี่ยป๊อปที่ป๊อปอยากเจออะเออที่อยากเจอ
เออ
เออมันอยู่ตรงผมเนี่ย
เข้าห้องน้ำแป๊บนึงอี
เนี่ย POPEYE บอกอยากเจอได้เจอ
ไม่เรารอจุดแดงๆมันต้องรอตอน
ได้เจอเลยเป็นไงล่ะ
ใช่ต้อง
ไอเสาขึ้นไม่ใช่หรอใช่ไหม
ใช่แต่แต่ตอนนี้มันอยู่แถวเนี้ย
ใช่
มันถ้าตอนนี้มันจะจุดแดงๆขึ้น
ใช่
ถ้าเราฆ่ามันได้ตอนนี้เราก็ได้เลยเหรอได้ลูกแก้วมาเลยใช่ไหม
คือ
หรือว่าหรือว่าต้องรอมันตั้ง
ไม่แน่ไม่รู้อะ
ก็ได้ไม่รู้อะ
เสาก่อน ผมว่า
รอข้ามมันตอนเป็นลูกแดงดีกว่า
ไม่รู้อะเสา เสามันจะเปิดตอนสุดท้ายอะ
เออ ไม่เดี๋ยวมันรอมันไปตั้งเสาอะนั่นแหละ เราค่อยไปล่ามันปล่อยไป เราเราต้องไปรอตอนที่เสามันนับไหมอะตอนที่มันจะไปมันจะไปกดแล้วอะตอนที่มันกำลังไปเสาอะ เสาเปิดอะเราไปรอที่เสาเลย
ถ้าเราจะไป เราไปแย่งมันได้เราถ้าเราจะแย่งมันตอนให้ลูกแดงๆอ่ะ
เออแต่ถ้าไปรอที่เสาคนน่าจะไปรอเยอะป่าวะเหมือนตานั้นนะที่เราเจอ <laughs> ที่เรา
เยอะบึ้มบ้ามเลยอะ
ที่เราไปรอที่เสาอะจะเข้าไปนี่แบบบึ้มบั้มเลยอะ ไปไหนแล้ววะมันเห็นเราเหรอ
มันเห็นเราเหรอวะ ไม่โผล่เลย
มาลงมาลงอ๋อนี่ไงวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้สองตัวสองตัวอีกตัวหนึ่งเห็นปะข้างหน้าเราอีกตัวนึงเห็นปะ เห็นปะเห็นปะตัวนี้ตัวนี้เอาปะเอาปะเอาได้ปะ
อืม เดี๋ยวรอรอรอวิ่งก่อนรอพ้นก่อน นอนอยู่ เก็บของเฉยไอ้หนุ่ม เหลืออีกตัวชุดดำ
สองตัวปะตรงเนี้ยเหมือนตรงนี้สองตัวเลย
เออ เฮ้ยในโกดังตัวนึง
โกดัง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 
เปิดนิดเดียวแม่งตายอะ
เอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าต้องวิ่งเอ้ยฝ่าขับรถมา ขับรถมาแล้ว
เอาแล้วไปไหน
ขับรถเข้าโกดังอะวิ่งไปทุบเพื่อน หมดหมดตีเนี่ย
หมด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 
มันคนละตี้กันนะ มันมันคนละตี้กัน เหลืออีกตัวหนึ่งแต่ชุดดำอีกตัวนึงไม่รู้อยู่ไหนนี่นี่ป๊อปอยู่นี่วิ่งอยู่นี่ อยู่ในแถวนี้อยู่แถวนี้
ไกลไหมวะ อ๋อเห็นแล้วมันปล่อยพลัง
แถวนี้
มันวิ่งไปแล้วกัสมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันจะไปชุบ
แต่เราไม่มีรถตาม
นี่เรามีรถมันนี่ไง
เฮ้ยมันอยู่ชุบมาแล้วน่ะเต็มเลย
มีดี
ตอนนี้ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่
มีดีมีดี บี เอส อยู่ในศพ
Marked a location.
ไปดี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  มองไม่เห็นเลยเด้อ
น็อกสอง
หมดปะ นี่กระดาวตัวข้างหลังกระดาวตัว
เหลือตัวหนึ่ง
ป๊อปมันโดดมาตัว อยู่บนหลังคาเราบนหลังคาเรา
ไม่ข้างล่างข้างหน้าข้างหน้าอยู่ข้างหน้า หมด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 
คุณส่องไปไหนนี่
ไปรถมากัดกัดรถมากัดรถมา
เฮ้ยรถใครมา
เอ้า
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนิ่งไว้ก่อน
ไปจะไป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 
เอาไอ้เหี้ย
เจ๊ปูปลาใจปูปลาใจ เลย
<laughs> ไม่จอด <laughs> กูคิดว่าจะจอดชุบ
หันหลังให้อย่างงี้ก็โดนดิ
เจมีบินยัง เจมีบินยังบินอยู่นี่
Marked a location.
มีแล้วมีแล้ว
กูคิดว่ามันจะจอดนะเมื่อกี้นึกว่าจะจอดชุบเลยให้นิ่งๆไว้ไอ้แม่งขับเลยเฉย
เฮ้ยไอ้นี่มันขึ้นจุดแดงแล้วว่ะ
นะที่เราแบบเหลือยืนยันอยู่ที่สาม
ทุกคนคิดว่าผมจะได้ฉายาฟรีไหมเกมนี้ มีพี่ฝ้ายเจนุสโกกัส เราต้องได้ฉายาเว้ยทุกคนคิดว่าจะได้ไหม
อืมไม่ได้อะ
เฮ้ยนี่ผมพาคุณมาเก็บฉายาฟรีเลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้
หมายถึงฝีมือตัวเองอะรู้อยู่แล้วว่าไม่น่าพอ
สภาพผมไม่น่าพาใครไปได้เออ
เขา เขาไปรับจ้างเก็บกันนะครับฉายาเนี่ยทำไปเล่นนะไม่รู้ว่ากี่บาทด้วย
มี มีมีรถอยู่ นี่
ใช่
Watch out!
ตัวหนึ่งมีรถอยู่นี่คันหนึ่ง
รับจ้างเก็บ
อ่าอ่า
ไม่ใช่มาขับรถมากลางถนนจะไปยิงมันนะมันทิ่มหาเจนุสช่วยไม่ได้นะให้มันมาหาพี่ฝ้ายนี่
ครับครับผม
ว้าจะวางแผนวางแผนั
คร บ
เอางี้แผน
แต่รถขับมาปุ๊บซัดเต็มแม็ก
แผนที่หนึ่งคือมันผมคิดว่าถ้ามันดูแล้วไม่มีคนใช่ไหมโล่งปุ๊บมันจะขับรถพุ่งมาหาพี่ฝ้ายเลยเว้ยจังหวะที่มันพุ่งมาปุ๊บพอมันใกล้ๆถึงพี่ฝ้ายอ่ะให้เจนุสยิงก่อนแล้วคราวนี้มันหลบมุมเจนุสพี่ฝ้ายผมกับพี่ฝ้ายจะยิงได้ฟรีคือพี่ฝ้ายรอปิดงานเลย โอเคป่ะพี่นิ่งๆไปข้างบนอ่ะ
เออผมมีระเบิดพร้อม
เออพี่ไม่ต้องรีบอ่ะพี่ได้ระเบิดก็ได้นะผมยิงกดให้อย่าให้มันกดเสาแค่นั้นแหละพี่นิ่งๆไว้อ่ะ ขับมาแล้วพี่ฝ้ายขับมาแล้วพี่ขับมาแล้วขับมาบ้านแดงแล้วพี่
อยู่ตรง
ขับไปหาพี่ฝ้ายแล้ว
โอเค
ขับไปแล้วขับไปแล้วขับไปแล้ว
ผมผมเล็งรอ
นิ่งไว้ก่อนพี่ฝ้าย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ผม
นิ่งอยู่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 
โหเต็มที่เลยเจนุสยิงเลยเจนุสยิงเลยเจนุสยิงเลย
ตีหนึ่งเลย
กันเราต้องทิมว่ะ สวยพี่พี่ฝ้ายระเบิดพี่ฝ้ายเล่นระเบิดพี่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกสองน็อกสอง
กัดไป
ปาระเบิดปาระเบิด
น็อกแล้ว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 
อีกคนหนึ่งไม่ได้อีกคนวิ่งออกอีกคนหนึ่งวิ่งอยู่นี่อีกคนวิ่งไปนี่
Watch out!
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนินไกลป๊อประวังไฟป๊อประวังไฟ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันหนีเหรอ
หมดหมดหมด
หมดทีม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 
อุ้ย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 ลูกแก้วอยู่ที่
ป๊อปเก็บป๊อปเก็บ
ลูกแก้ว
ผมแป๊บนึง
ป๊อปเก็บ
ทิ้ง
แป๊บนึง
ป๊อปเก็บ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 
ทิ้งของทิ้งของ ทิ้งของเก็บลูกแก้วทิ้งของเก็บลูกแก้ว
เก็บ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 
smoke ให้หน่อย smoke ให้หน่อย
เก็บเก็บเก็บผมปา smoke ให้ผมปา smoke ให้ผมปา
มองอยู่ผมมองอยู่
smoke ให้
เฮ้ยล็อกตัวอื่นไว้ด้วยนะเจโนไม่ต้องมานะ
เก็บไม่ได้เหี้ยกระเป๋าเต็ม
เอาลง
ทิ้งของให้หมดเลย
เจโนไม่
ไปแล้ว
เอ้ยระเบิด
ต้องมานะระวัง
ขอโทษ
ระเบิดใคร
ระเบิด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 
ขอโทษขอโทษลงไปแล้วลงไปแล้วขอโทษขอโทษ
โอ้ตาย
ลงไปแล้วลงมาแล้ว
โหจบเลยไม่มีคนล็อก
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ขอแล้ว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 สโมกหน่อย
เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนผมขึ้นข้างบนผมขึ้นข้างบน smoke แล้ว smoke อยู่
โยโฮ
เอ้ยมาดิครับมาดิครับ
ไอ้เหี้ยได้ฉายาฟรีเฉย
มาดิครับอยู่ครบด้วยครับ
อ้าว
วู้ฮู โคตรสุดเลยครับพี่
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
พาคุณโลกแกตอนเก็บลูกแก้วอ่ะ
มาเลยครับมาเลยครับ
อ้าวหมีอ้าวหมีฮ่า
ขอจอ
ก็เต้เลยครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากได้ฉายาเท่ๆแบบนี้ก็ลองไปทำดูกันนะครับทุกคนหรือไม่ก็
ฝันที่เป็นจริง ฝันที่เป็นจริง เออ ฝันที่เป็นจริง
ลองไปหาปล้นคนอื่นดู
โคตรสุดเลยครับทีมในตำนาน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ